สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาพูดถึงหนังสือร้านขายเวลานะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกในโปรเจกต์ที่จะปล่อยหนังสือมือสองนะครับที่อยู่ในมือของผมเอง แล้วก็ซื้อมาเก็บไว้นะครับ ก็เลยจะแชร์ส่งต่อให้นะครับ ท่านที่ต้องการรวมถึงเป็นการรีวิวภาพรวมหนังสือด้วยนะครับคร่าวๆ ใครที่อยากจะได้เล่มใหม่มือหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ ก็สามารถคลิกไปสั่งซื้อได้หรือว่าจะไปเดินตามร้านหนังสือก็ได้นะครับ อันนี้ก็บอกเผื่อไว้เนาะ ส่วนใครที่จะสั่งเล่มไหนที่ผมรีวิวต่อจากนี้นะครับ ก็แอดไลน์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดไว้ให้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกราคาในคลิปเลยนะครับ ยังไงก็ลองติดตามฟังกันดูนะครับ เล่มนี้นะครับเป็นเล่มแรกในการประเดิมโปรเจกต์เลยนะ ชื่อเล่มว่าร้านขายเวลาชื่อหนังสือนะครับ เป็นวรรณกรรมจากเกาหลีนะครับเนื้อหาเนี่ยเอาง่ายๆก็คือเหมือนนิยายครับ แล้วก็ให้อารมณ์เหมือนเราดูซีรีส์เกาหลีเรื่องหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละตอนเนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งวรรคตอนชัดเจนนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆดูกันเดี๋ยวผมพาไปดูสภาพก่อนนะครับ ตอนนี้เล่มนี้ ก็ทุกอย่างคือยังใหม่นะครับ อ่านรอบเดียวแล้วก็เก็บเลยเนาะถ้ามีรอยตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับการที่เหมือนวางหนังสือไว้ในชั้นอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นร่องรอยตามปกตินะครับปกหลังนี่ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ร้านขายเวลาสถานที่รับฟังคำขอพิเศษจากคุณนะครับ เรื่องราวของอนโจเจ้าของร้านขายเวลาในอินเทอร์เน็ตคาเฟ่อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ก็คือเป็นเหมือนเว็บไซต์เว็บบอร์ดคล้ายๆพันทิปบ้านเราอะครับ เป็นเว็บไซต์แบบให้คนมาพูดคุย แล้วก็มารับงานมาสนทนากันประมาณนั้น ก็คือในเรื่องราวเนี่ยเหมือนก็อนโจเนี่ยเขาเป็นเด็กที่อยากจะช่วยแม่หาเงิน เขาก็เลยไปเปิดร้านขายเวลานะครับ โดยเอาเวลาของตัวเองเนี่ยไปช่วยเหลือคนอื่นประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีกฎ 3 ข้อเนาะปฏิเสธสิ่งที่เกินความสามารถตัวเอง ไม่ทำเรื่องที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็เลือกเรื่องที่ช่วยปลอบประโลมลูกค้าได้นะครับ แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องงานนั้นต้องทำให้เป็นเงินได้จริงนะครับ อันนี้ก็เป็นปกหลัง ดีเทลปกหลังก็น่าสนใจนะครับ ผมก็เลยลองซื้อเล่มนี้มา วรรณกรรมร้านขายเวลาทีนี้เรามาดูภาพรวมด้านไหนกันบ้างนะครับเล่มนี้นะก็จะเป็นแบบนี้แบบที่ผมบอกเลยนะครับว่าเขาจะแบ่งเป็นหมวดหมวดเหมือนเวลาเราอ่าน ผมให้นึกง่ายๆเหมือนเราดูซีรีส์เกาหลีเลยฮะการอ่านวรรณกรรมหรือการอ่านนิยายข้อสนุกอย่างนึงคือเราจินตนาการใบหน้าตัวละครได้แบบเองเลย รวมถึงบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทั้งเล่มเนี่ยเป็นบรรยากาศเหมือนแบบเวลาโรงเรียนนะเป็นบรรยากาศเกี่ยวกับโรงเรียน เป็นมัธยมหน่อยนะครับ แล้วก็เด็กกลับไปหาพ่อหาแม่ แล้วก็มีเรื่องของแบบเพื่อนในโรงเรียนอะไรแบบนี้นะครับ ใครที่อยู่วัยประมาณสัก20ปลายๆหรือว่าอะไรแบบนี้ก็เหมือนได้อ่านย้อนวัยมัธยมเหมือนกันนะ เป็นหนังสือที่สนุกนะคะอ่านสนุกแล้วก็เนี่ยจะแบ่งเป็นตอนๆชัดเจนนะครับ ซึ่งตัวเนื้อหาด้านในเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าอ่านตามไปได้ก็คือผมคิดว่าเล่มนี้ ถ้ามีเวลาอ่านเนี่ย 2-3 วันก็น่าจะจบเลยครับ น่าจะรันยาวได้เลย เพราะเป็นเล่มที่อ่านลื่นมากนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องสภาพก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นปกแล้วก็มี อันนี้ให้ มากับเซตเขาเลย นะครับ นี่ สันปกเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขยายให้ดูสภาพก่อน ราคาเล่มนี้นะครับ ผม ปล่อยต่อให้นะครับ ราคาปกเนี่ย295นะครับ แล้วก็ซื้อมาตามราคาปกเลย ผมให้ลดไป100 บาทเลยนะครับ เหลือเป็น195นะครับ แล้วก็ ส่งให้ฟรีเลยแล้วกันเนาะ ถือว่าเป็นช่วงแรกๆที่ผมทำ แต่เล่มอื่นๆเดี๋ยวว่ากันนะครับ อาจจะมีค่าส่งเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าอันนี้ขอเป็นประเดิมก่อนแล้วกันนะครับ ก็อันนี้เป็น ร้านขายเวลานะครับ รายละเอียดผมคิดว่าคงจะครบแล้วแหละ เพราะว่า โดยตัวของวรรณกรรมหรือนิยายเนี่ย ถ้าเราไปอ่านเอาเนี่ยนะครับ เราก็จะได้อรรถรสตรงนั้นมากกว่านะครับ ใครสนใจก็แอดไลน์มาแล้วก็มาสั่งได้นะครับ หรือว่าจะโทรมาก็ได้ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ว่าสั่งเล่มนี้เล่มนี้ส่งที่นั่นที่นี่ก็ง่ายๆเลยนะครับ โทรมาได้ แอดไลน์มาได้ หรือว่าใครที่อยากได้เล่มใหม่มือหนึ่ง บางคนชอบแบบเล่มใหม่ๆ เพื่อที่จะได้ ฟินอรรถรสนะครับ ในการเนื้อกระดาษอะไรอย่างนี้ก็ คลิกไปตามลิงก์ที่ผมสั่งได้ หรือจะดูตามร้านหนังสือก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่ยาวมากนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในตอนหน้าว่าจะเป็นหนังสือเล่มไหนต่อนะครับ ที่จะมีมาส่งต่อให้ทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ สวัสดีครับ